สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม และก็สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนทุกท่านนะครับ เช้าวันนี้ก็มาให้น้ำทุเรียน ก็เพิ่งให้ฝั่งโน้นเสร็จไปนะครับ ก็เป็นการให้ทีละแถว มันจะมีต้นไม้ชนิดอื่นด้วยนะครับ ก็อาศัยร่มเงาต้นนี้ เป็นที่บังแดดนะครับ ต้นนี้ก็เป็นทุเรียนมูซันชิง การให้น้ำก็ให้แบบปั๊มนะครับ ใช้ปั๊มดึงมาจากสระ ใช้ปั๊มขนาด1แรง นี่ครับ เป็นน้ำบ่อน้ำสระ เนี่ยนะครับ ต้นนั้นก็เป็นหมอนทอง ตอนนี้ก็ มีดอก กำลังเข้าสู่ระยะ มะเขือพวงใหญ่นะครับ ต้นนั้น ให้น้ำแบบ3หัวนะครับ3หัว ต้นนี้ก็ ไม่มีดอกเนาะ เป็นทุเรียนมูซันชิง ใบเยอะใบสวยใบสมบูรณ์ แต่ไม่มีดอก ก็เพิ่ง กระตุ้นปุ๋ย824ไปอีกรอบหนึ่ง นะครับ เพิ่งใส่ให้ไปไม่กี่วัน สำหรับทุเรียนมูซันชิง ที่ผมเคยลงคลิป นะครับ มันจะมีอยู่2ต้นกับต้นนั้นนะครับ อาการซันเบิร์น จะเกิดน้อยมากนะครับเนี่ยอาการซันเบิร์น ดูใบนะครับดูใบจะมีความสมบูรณ์เนาะ ดูฝั่งนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับฝั่งด้านทิศเหนือ ที่เขาจะ นี่ครับโดนแดดฝั่งเดียวแบบนี้นะครับเนี่ยแสงตะวันเอียงไปทางฝั่งทิศใต้ ฝั่งนี้จะไม่โดนแดดใบก็จะสวย เอาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ที่ผมเคยลงคลิปไปเนาะ ฝั่งนี้จะเป็นทิศตะวัน ตกเฉียงใต้เนี่ยนะครับซึ่งจะเกิดอาการซันเบิร์น ทุเรียนหมอนทองนะครับ ทุเรียนหมอนทองชอบเป็นแต่มูซันชิงประมาณนี้แหละนะครับ อันนี้ฝั่งทิศใต้ตรงๆนะครับ ส่วนมากมันจะไหม้ทางนี้นะครับใบจะไหม้ทางนี้ เนี่ยเริ่มจากตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นหมอนทองนี่ไปแล้วนะครับ มูซันชิงจะมี อยู่ แต่ไม่เยอะเนาะแต่ไม่เยอะก็ถือว่าปกตินะครับปกติของใบทุเรียนช่วงนี้นะครับ ช่วงที่เกิดอาการซันเบิร์น นี่ครับประมาณนี้แหละนะครับ ก็อาศัยใบเยอะนะครับ ใบเยอะแล้วก็ให้น้ำตีวงนะครับเนี่ยน้ำออกมาตรงนี้นะครับ ผมก็เปิดไม่แรงนะครับเปิดให้มันออกมาประมาณนี้แหละ เนี่ยต้นนี้ ส่วนต้นนี้นะครับ ดูฝั่งนี้ ฝั่งด้านทิศใต้เหมือนกัน เนี่ยคลิปก่อนที่ผมพามาดูนะครับ ที่เป็นอาการเริ่มที่จะเป็นซันเบิร์นนะมันก็มีไม่กี่ใบนะครับ ที่นับได้ก็มีประมาณ 4-5 ใบ นะครับ ก็มีเหลืองแบบนี้ เนี่ยถือว่าปกตินะครับมียอดใหม่ออกมาทดแทน ถือว่าสวยนะครับ ทุเรียนที่เจออากาศช่วงนี้ หนาวแล้วก็อากาศร้อนตอนกลางวันนะครับ กลางคืนหนาว ตอนกลางวันร้อนแล้วก็มีลม อันนี้ฝั่งทิศเหนือเนาะเริ่มทิศเหนือนี่ครับ ใบมันจะสวยปกติ เหมือนกับหน้าฝนเลยนะครับ ใบจะไม่มีอาการ ใบไหม้ให้เห็นนะครับไม่มีอาการใบไหม้ เพราะว่าเขาไม่โดนแดดเนาะอีกหน่อยตะวันมันจะขึ้นมาเรื่อยๆทุเรียนก็จะได้รับแสงทั่วต้นอาการซันเบิร์นก็จะหายไปนะครับพอเข้าเดือน เนี่ยเริ่มที่จะ พอหมดหนาวเนาะ ปลายมกรานะครับ กุมภามีนาเนี่ยตะวันจะเริ่มขึ้นมาตรงๆ ทุเรียนก็จะได้รับแสงทั่วต้น อาการซันเบิร์นก็จะน้อยลงนะครับ อีกอย่างหนึ่งเราก็ตีวงน้ำให้กว้าง แล้วก็เป็นการใช้ ที่ผมเคยพูดไปนะครับ เกี่ยวกับ รักษาการใบแก้วเนาะผมก็จะใช้เป็น ชื่อว่า cooling เนาะ cooling นะครับที่มันจะมีธาตุอาหาร รองเสริมด้วยจะมีสังกะสีด้วยนะครับ สังกะสีก็ใช้ไม่เยอะนะครับ สังกะสีมีไม่กี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเกี่ยวกับอาการที่ว่าใบไหม้เนาะ อันนี้โมซันชิง ปัญหาเกิดน้อยมาก เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นทุเรียนไปดูดอกทุเรียนต้นคู่นะครับ ต้นนี้เนาะ ส่วน3ต้นนั้น ต้นใหญ่เนี่ยดอกกำลังสวยมากนะครับดอกเนี่ยออกมาดีเนาะสวย ที่ผมเคยพาไปดูนะครับ วันนี้ก็ สดใสขึ้นมาเนาะ หลังจากที่เราให้น้ำ ต้นนี้นะครับ ก็เป็นต้นคู่ ส่วนต้นนี้ต้นเล็ก ที่บอกว่ามีปัญหาตัดลำต้นไป 2-3 รอบนะครับ ตอนนี้ก็ รู้สึกว่าจะแข่งกันยอดแทงขึ้นมาอีกแล้วนะครับ กำลังพุ่งงามนะครับสวยเลยใบนะครับ อาการซันเบิร์นไม่เกิดแน่นอนเพราะว่าต้นใหญ่เขาบังแดดให้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูอาการซันเบิร์นฝั่งโน้นด้วยนะครับฝั่งด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้เนาะต้นนี้ ซึ่งเป็นหมอนทองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูดอกนิดนึง นะครับมันก็อาจจะเข้าไปไม่ได้นะครับ ก็ให้น้ำอยู่นะครับ ยืนอยู่ตรงนี้ก็ซูมเอานะครับ ดูดอกนะครับ ดูดอกที่ออกมา นี่ครับ ดอกเขาจะเขียว เป็นสีเขียวสวยเนาะ เนี่ยขยับขึ้นไปอีกกิ่งหนึ่งก็จะเจอครับ เป็นดอกแล้วก็จะมีออกมาเรื่อยๆครับออกตามปลายกิ่งเนาะมันจะขยับออกมาอีกจะเป็นตุ่มตาดอกออกมานะครับอยู่ท้องกิ่ง ขยับขึ้นไปก็จะ ไปเห็นเนี่ยช่อนี้นะครับ แล้วก็ขยับมามันก็จะมีอีกช่อหนึ่งเนี่ยนะครับ ฝั่งโน้น ก็จะมีตรงนั้นนะครับ ดอกจะเป็นสีเขียวนะครับ เป็นสีเขียวสดใส ถ้าเรานำไฟมาส่องดูตอนกลางคืน มันจะออกขาวๆส่องขึ้นไปนะครับ เป็นสีเขียว อมขาวเนาะสีขาวอมเขียวนี่แหละนะครับ เนี่ยดอกพวกนี้ก็เริ่มโตขึ้นนะครับ อยู่ไหนเนาะเดี๋ยวนะ ทำไมมาหาไม่เห็น อยู่ตรงไหน เดี๋ยวนะครับ ไม่เห็นดอก อยู่กิ่งนั้นนะครับมีอยู่นะครับมีอีกอยู่ นี่ครับ ถ้าเราให้น้ำแบบพอดีเนาะบางทีนะครับการให้น้ำนะครับ การให้น้ำที่อาจจะน้อยไป หรือว่าเยอะเกินไป สีดอกก็จะเป็นลักษณะเป็นสีน้ำตาลนะครับถ้าเป็นสีน้ำตาลมันอาจจะไม่ดีนะครับ ถ้าเป็นสีน้ำตาลเนาะ น้ำอาจจะไม่พอนะครับ หรือว่าอาจจะเกิน แต่ถ้าเราสังเกตดูดอกมันจะออกสีเขียวนะครับเขียวอมขาวเนี่ยนะครับ เขียวสดใส แสดงว่าเราให้น้ำที่พอดีนะครับ ก็ให้น้ำเป็นแบบวันเว้นวันนะครับ ผมให้เป็นชั่วโมงนะครับ แต่เราต้องมาดูดอกด้วยเนาะ ถ้าดอกมัน จะเป็นถ่างออกจากกันเยอะๆแล้วก็เป็นแข็งๆแสดงว่าน้ำเราอาจจะเกิน ถ้าเราบีบนะครับถ้าเรากดดูดอกมันเด้งดีแสดงว่าเราให้น้ำพอดี ดอกออกเขียวนะครับสีเขียวอมขาวแล้วก็เด้งนะครับเวลาเรากดดูมันเด้งนะครับแสดงว่าเราให้น้ำพอดีนะครับ ถ้ามันแข็งแข็งทื่อเลยแสดงว่าน้ำเกินนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูฝั่งโน้นของหมอนทองนะครับอาการหมอนทอง อันนี้ฝั่งทิศ เหนือไม่มีปัญหานะครับทิศเหนือเนี่ยเขียวสดใส อาการซันเบิร์นเกิดช่วงนี้แหละครับปลายพฤศจิกายนเป็นต้นไปเนาะ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ทิศตะวันตก ก็แทบจะไม่มีนะครับ มาดูฝั่งด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ นี่ครับทิศตะวันตกเฉียงใต้มีนะครับหมอนทองเนี่ยเกิด แต่ว่า ความเสียหายอาจจะน้อยนะครับอาจจะน้อย ผมซูมให้ดูนี่ครับ ความเสียหายก็อาจจะไม่เยอะเนาะ นะครับ การซันเบิร์นนะครับ เนี่ยมี เนี่ยนะครับ ส่วนใบพวกนี้ มันก็อาจจะไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่ามีใบ ต้นกล้วยเนาะ แต่ถ้าเลยครึ่งต้นขึ้นไปนะครับครึ่งต้นขึ้นไปตรงนั้นมันก็จะมีอาการซันเบิร์นบ้างนะครับ แล้วก็จะมียอดใหม่ออกมา ยอดใหม่ใบใหม่ออกมาตอนนี้ยังกำลังเป็น ใบตองกล้วยอ่อนเนาะสีใบตองกล้วยอ่อนอีกหน่อยใบก็จะเขียวขึ้นนะครับเขียวเข้มขึ้นก็จะเป็นใบแก่ อีกอย่างหนึ่ง หน้าหนาวก็จะหมดไปใบพวกนี้มันก็จะเริ่มแก่ นะครับ พอแก่แล้วก็อาจจะ มันก็จะดีเนาะมันก็จะดีเพราะว่ามันจะได้มาเลี้ยงดอกเลี้ยงลูกนะครับ ถ้าดอกพวกนี้โตเนาะ เนี่ยดอกตรงนั้นสวยมากเลยครับดูไปมันจะเขียวเลยครับ ที่ผมไม่ดูเนาะ มันจะเขียวสดใสเลยนะครับ นี่ครับ ดอกมันจะเขียวสวยเลย นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับ มาให้น้ำทุเรียนแล้วก็เดินมาดู ดอก ทุเรียนต้นคู่ต้นนี้แล้วก็ดูอาการซันเบิร์นที่เกิดช่วงนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ